อ่าเมื่อกี้นี้ปรารถนาทายถูกวันนี้สอนเรื่อง กาพย์เห่เรือนะคะจะเป็นยังไงลักษณะของกาพย์เห่เรือ อืมครูไม่แน่ใจว่าพวกเราได้ไปดูการ ขบวนเรือพยุหยาตราแถวที่เราไปอย่างเช่นที่ ข้างหลังโรงเรียนเราอะวัดประยูรเอ้วัดวัดอะไรนะวัดกัลยานะ แต่ครูก็ไม่เคยไปตรงนี้สักที วันนี้เราจะเรียนเรื่องเรื่องกาพย์เห่เรือนะคะ ซึ่งตรงกับจุดประสงค์ตัวชี้วัดก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์วรรณคดีนะหรือวรรณกรรม แล้วก็ลักษณะเด่นของวรรณกรรมวรรณคดีนะซึ่ง จะเชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์วิถีชีวิตคนไทยนะคะ แล้วก็ประเมินคุณค่าที่ได้รับจากภาษาวรรณศิลป์คือความไพเราะของบทประพันธ์ เอ่อ ถ้านักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครูก็คงจะให้นักเรียนท่องบท อาขยานบทใดบทหนึ่งก็ได้ที่ เราชอบมากที่สุดนะคะ กาพย์เห่เรือเนี่ย วันนี้ครูจะพูดถึงบทนำนะนำเรื่อง ลักษณะของบทวิเคราะห์ความรู้ที่ได้จากวรรณคดีนักเรียนมีชื่อปลาเยอะแยะมากนะแล้วก็ ถ้าเปิดในหนังสือจริงๆแล้วมีปลาเนี่ยเป็น กี่สิบชนิดวะสามสิบหรือสี่สิบเนี่ยครูก็จำไม่ได้ละ เราได้ข้อคิด การเดินทางสมัยก่อนนะคะหรือว่า ประเพณีสมัยก่อน เกี่ยวกับเรื่องของการ เห่เรือแล้วก็ทำนองเพลงเห่เรือนะซึ่งเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังบ้าง นะจากมือถือเนี่ยแหละ ส่วนสัทธานุกรมก็คือคำศัพท์ที่ใช้ ในบทประพันธ์ อืม เรื่องนี้เป็นพระราชอ่าเป็นพระนิพนธ์พระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรซึ่งเราจะเรียกว่าเจ้าฟ้ากุ้งเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ จุดประสงค์ของพระองค์ก็คือเพื่อใช้เป็นบทเห่เรือพระที่นั่ง ของพระองค์เอง ในครั้นที่พระองค์ตามเสด็จพระราชบิดานะคะไปนมัสการสมโภชพระพุทธบาทนะคะ เอ่อต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ค่ะ ก็ได้ใช้บทเห่เรือเนี่ยซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยในในการเห่เรือหลวงด้วยนะคะ กาพย์เห่เรือนะจะเริ่มต้นด้วยอย่างไรบ้างนะแต่งด้วยกาพย์ เห่เรือใช่ไหมคะก็แต่งด้วย โครงสี่สุภาพหนึ่งบท โครงนะคะหนึ่งบท หนึ่งบทก็มีสี่บาทนะคะ แล้วก็ พอโครงหนึ่งบทแล้วก็ตามด้วยกาบยานีสิบเอ็ดนะกาบยานีสิบเอ็ดหน้าห้าหลังหกเนี่ยค่ะ จะเป็นกี่บทก็ได้สำหรับกาบยานีสิบเอ็ด เนื้อความครั้งแรกนะเนื้อความครั้งแรกต้อง ต้องเกี่ยวข้องหรือต้องเนื้อความเหมือนกับในโครงเลยนะคะลองดู อันนี้ก็บอกว่าเนื้อความในกาบยานีสิบเอ็ดบทเนี่ยนะในกาบยานีสิบเอ็ดบทแรก กับโครงนะสี่สุภาพจะต้องคล้องกันเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูค่ะ อ่ายกตัวอย่างอันนี้ปลาอะไรเอ่ย ครูก็ไม่สันทัดเรื่องปลานะคะ พิษพันปลาพันตัวนี้แปลว่าชนิดนะคะแปลว่าชนิดพิษแปลว่าดูเนี่ยค่ะสัทธานุกรมเนี่ย ดูปลาว่ายว่ายวน ว่ายเยอะแยะมากเลยนะว่ายเขาคลึงกันคือนักเรียนนึกถึงปลาสวายที่อยู่ทางเนี่ยปากคลองตลาดนะใครเคยไปนะหมูครูให้อาหารกินสองกระป๋องเพราะชอบดูปลามันมันกินนะ ทวินทวินแปลว่าคิดถึงสุดาดวงจันทร์แจ่มหน้า คือมองปลานะมองปลาเนี่ยสวยเป็นเกล็ดเงางามก็เลยนึกถึงหน้าของน้อง ทวินสุดาดวงจันทร์ทวินคิดถึงหน้าน้อง ก็เหมือนคล้ายๆนิราศนะคะนักเรียน คือเห็นอะไรก็นึกถึงหญิงที่รักที่ไม่ได้มาด้วยอย่างเงี้ยนะ มัตสยาก็แปลว่าปลานะก็บอกว่า บรรดานี่อยู่ในเรือใช่ไหมคะอยู่ในเรือก็มองไปที่น้ำน้ำมันก็ต้องมีปลาใช่ไหมคะก็มองไป มัตสยาเห็นปลาเนี่ยเยอะแยะเลย กำลังว่ายวนไปนะ ควรลือพลากน้องช้าชวดเคล้า คลึงชมก็บอกว่าแต่พี่เนี่ยต้องจากน้องมาไม่ได้เชยชมน้องเลยอ่ะอันนี้นะพิษพันปลานะโครงสีนะคะทีนี้เรามาดูกาบ อ่ะเห็นไหมก็ยังพิษพันปลาว่ายเคล้านะเหมือนกันนะ ก็เหมือนเหมือนกับโครงสีเมื่อกี้นะคะ ใครเพิ่มมาคะ ถ้าพลเพิ่มมาบอกด้วย มีพลกระจิตนะที่คุณรออยู่
ธนพลมาแล้วครับครู
เอาพลมาพลมามาช้าเดินทางไกลไง
เผลอหลับครับเผลอหลับ
จิตยังไม่มานะจิตมายัง จิตยังไม่มานะ พลครูสอนเรื่องกาบเหตุ กาบเหเรือนะ แล้วก็ครูกำลังพูดว่ากาบเหเรือเนี่ยเริ่มต้นด้วยโครงสี่สุภาพหนึ่งบทแล้วต่อด้วยกาบยานีกี่บทก็ได้นะแต่กาบยานีบทแรกเนี่ยต้องสอดคล้องเหมือนโครงบท บทแรกนะโครงบทต้น เมื่อกี้นี้ผลเข้ามาดูแล้วใช่ไหมจะได้ไม่ย้อนกลับไป อ่าไม่ตอบไปเลยนะ
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
โอเค อ้าวตอนนี้ ประเพณีการเห่เรือเราได้รับมาจากประเทศใด ไม่ได้เดิมแล้วไม่ใช่ของไทยแท้นะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระองค์นี้นะ ท่านสันนิษฐานว่ากาบเห่เรือเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เราได้รับมาจากอินเดียเนี่ยนะ ก็รับมาแล้วเราก็นำมาทำเป็นเหมือนกับเป็นชีวิตหนึ่งของเรานะวัฒนธรรมของเรา ไทยเอามาเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายนะคะคือพายเรือใช่ไหมคะพายเรือ เนี่ยระยะทางมันไกลพายเรือไม่ใช่ ขับเรือด่วนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแบบพร้อมๆกันด้วยดังนั้นก็ต้องมีจังหวะให้ฝีพายพายเรือพร้อมกันนะคะ ต่อไป อันนี้ระหว่างเห่เรือนะคะกับเห่เรือเล่นนะคะอย่างเช่น อันแรกก่อนเลยเห่เรือเรือหลวงนะคะที่เราเคยเห็น พระเจ้าอยู่หัวของเราทรงเสด็จ ชลมาศชลมาศแปลว่าทางน้ำนะคะ ส่วนประชาชนนี่ก็ เห่เหมือนกันแต่เห่แบบเล่นๆนะคะแบบเกี้ยวพาราสีกัน มีลูกคู่มีพ่อเพลงแม่เพลงเป็นหญิงเป็นชายอย่างภาพนี้นะ อันนี้ก็เอาไว้เห่เรือในหน้าน้ำ หน้าน้ำก็อย่างเช่นเดือนเอ่อเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอะไรเนี้ยค่ะที่ ลอยกระทงนั่นแหละหน้าน้ำ ต่อไป เอ่อการเห่เรือหลวงนะคะจะมีช้าละวะเห ทำนองช้าละวะเหใช้เริ่มออกจากท่าคือเรือจะเริ่มออกจากท่านะ แล้วก็มีมูลเหนี่คือพายแต่พายลักษณะทวนทวนกระแสน้ำทวนกระแสน้ำมันก็จะช้าใช่ไหม เพราะว่าเราฝืนกับสายน้ำกับสลาวะเหนะคะก็คือเทียบท่าแล้ว ทีนี้ครูจะให้นักเรียนฟังนิดนึง
เสด็จ พระเวสดาว
นี่คือช้าละวะเห
ชาย ทรงรัตน อิมานชัย กิ่งแก
นักร้องท่านนี้ชื่อชินก้รไกรล่านะคะท่านเสียชีวิตไปนานแล้วก็หลายปีแล้ว
ว รังพร้อมพวกคนละไกล แขนแห่ เรือกระบวนต้น แพรว เฮ
ใครเอาหมอนมานอนฟังได้เลย
เปิดพริ้ง ปลายทอง เฮ เฮ พระ เสด็จนา เฮ
อ่าครูก็ให้นักเรียนฟังต่อไปไม่ได้มาเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะคะนักเรียนไปเปิดใน YouTube นักร้องคนนี้สมัยครูเป็นวัยรุ่นอ่ะครูชอบมากร้องเพลงได้เพราะมากๆนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างช้าลาวาเหนะคะเพราะจริงๆนะทีนี้การเสด็จพระราชดำเนินทางชลมาศชนแปลว่าน้ำนะคะ ชนแปลว่าน้ำก็เดินทางไปด้วยเนี่ยเรือนักเรียนจะเห็นเรือครุฑ เรือครุฑ ยุคนาคหิ้วเนี่ยนะก็ มี หลายลำนะคะมีคือหัวเรือเนี่ยจะเป็นหน้าของสัตว์ใน เขาเรียกว่าสัตว์โบราณนะในวรรณคดีสัตว์ในป่าหิมพานต์นะคะ ถ้าเป็น ข้างหน้าเป็นสุพรรณหงส์เนี่ยเรารู้เลยว่าจะต้องเป็นเรือพระที่นั่งของพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหม อ่าที่มานะเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรทรงพระนิพนธ์เรื่องกาพย์เห่เรือในระหว่างที่ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะในงานกฐินพยุหยาตราที่พุทธพระพุทธบาทโดยพระองค์เสด็จทางชลมาศ ไปตามลำน้ำลำธารที่ชื่อว่าลำธารธารโศกนะคะขึ้นตำหนักเจ้าสนุกแล้วก็ต่อด้วยสถลมาคือเดินทางบกไปนะคะไม่ได้ไม่ได้ใช้เรือตลอดทางถึงสระบุรีนะคะก็ไปขึ้นที่ตำหนักเจ้าสนุกแล้วก็สถลมาก็คือเดินทางบกไปถึงสระบุรี มีปลานวลจันทร์ ปลาอะไรเนี่ยในในหนังสือเนี่ยเขาจะมีบอกเยอะมากเลยนะครูนำวันนี้นำเรื่องตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าในสมุดในหนังสือบ้างนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ด้านเนื้อหานะเขาบอกว่าเนื้อหาเป็นการครั้งแรกเนี่ยชมกระบวนเรือทั้งหมดนะ เรือนาคเรือครุฑเรือสิงห์เรือไกรสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชมความงามของเรือแต่ละลำ ก็อันนี้ เรือครุฑ ยุคนาคหิ้วครุฑกับนาคนี่ศัตรูกันใช่ป่ะ ลิ่วลอยมา พาผันพยองก็เหมือนกับว่า คือเรือแล่นอยู่บนน้ำก็เหมือนกับว่าครุฑเนี่ยลอยครุฑเนี่ย จิกตัวนาคแล้วก็ลอยอยู่บน บนฟ้าอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรือลอยอยู่เหนือน้ำก็เหมือนกับลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย พลพายกลายพายทองร้องโหเหโอเหมานะก็บอกว่าที่เรือครุฑเนี่ยก็มองแล้วเหมือน พญาครุฑเนี่ย กำลังยุดยุดก็คือดึงพญานาคเนี่ยลอยและลิ้วมานะ พายทองนี้ก็คือพล พลเรือพลเรือทหารเรือที่พายนะนักเรียนพูดถึงด้ามเนี่ยด้ามทองกับมันมีด้ามทองกับด้าม ด้ามแดงนะถ้าด้ามทองนี้ก็คือเรือพระเจ้าแผ่นดินชัดๆเลยนะ อ่าต่อไป อันนี้เมื่อกี้ชมเรือแล้วนะ อยู่ในน้ำก็ต้องชมปลานะก็ เหชมปลาปลาแต่ละชนิดเดี๋ยวมีในหนังสือเราจะดูกันนะว่ามีชื่อแปลกๆอะไรบ้าง เราไม่เคยได้ยินเลยนะคะชื่อปลานี่ก็ปลาสร้อย ลอยล่องชนว่ายเวียนวนปนกันไปนะ เหมือนสร้อยทรงซามไวไม่เห็นเจ้าเศร้าบ่วายเห็นไหม มองถึงปลาสร้อยก็นึกถึงสร้อยที่ น้องสุดที่รัก ได้แขวนได้อะไรนะห้อยคอเอาไว้เนี่ย คล้ายๆกับการเขียนนิราศเลยนะ อ่ะต่อไปทางด้านภาษานะคะก็ย้ำอีกทีว่าการประพันธ์นะกาพย์เห่เรือจะขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท นะเป็นการนำนะแล้วก็ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะกาพย์ยานีสิบเอ็ดบทแรกเนี่ยจะต้องมีเนื้อหาตรงกับโคลงสี่สุภาพ บท บทแรกนะ ที่ที่ต่อจากกาพย์นั่นแหละนะเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรทรงคิดประดิษฐ์กาพย์และโคลงคู่กันเราเรียกว่า กาพย์ห่อโคลงอ่ะนะ ทำไมไม่โคลงห่อกาพย์เนอะเราก็เออแปลกๆนะ กาพย์ห่อโคลง โคลงเริ่มต้นแล้วกาบมันกาบได้หลายบทมั้งก็เลยเอากาบมาห่อโคลงซะเลยนะแต่ถ้าเอาโคลงห่อกาบ คงห่อไม่หมดเนาะ ครูก็จำอย่างนี้แล้วกัน อ่าต่อไป ทางด้านลักษณะการประพันธ์เนี่ยไพเราะมากเพราะเลือกสรร ใช้คำมาประดิษฐ์ประดอยในการ แต่งบทนะฮะแล้วก็ เมื่อกี้นี้ที่ครูบอกให้นักเรียนฟังนะฮะก็ ถ้านักเรียนชอบก็ไปเปิดฟังต่ออ่ะอันนี้ ก็ยกตัวอย่างนะคะ สอละมุกสอละมุก สอละนี่ก็คือ เอ่อไกลสอนหรือเรียกว่าราชสีห์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรือราชสีห์นะมีมุกมุกสีหน้าก็คือมีด้านหน้าทั้งสี่มุมก็เหมือนกับ เหมือนกับหน้าต่างอะค่ะนักเรียนก็มีสี่ด้านเนี่ยนะ เนี่ยอันเนี้ยมีสี่ด้านเนี่ย จะเรียกว่าอะไรอะ เพียงพิมานผ่านเมคา ม่านกลองทองรจนาหลังคาแดงแย่งมังกร ก็คือ เหมือนกับ เอ่อเรือเรือเนี่ยหน้าเรือเนี่ยเป็นเรือไกรสอนก็คือเป็นเรือราชสีห์นั่นเองหน้าเรือเป็นราชสีห์หัวเรือหัวเรือเป็นราชสีห์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบนหลังคาเนี่ยเหมือนสีแดงเหมือนกำลัง แย่งชิงต่อสู้อะไร กับมังกรอ่ะคนไทยยังใช้มังกรเหมือนกับคนจีนเลยไหม ต่อไปอันนี้ก็ จะมีปลาด้วยค่ะชื่อปลาเขาเอามาเปรียบเทียบความงาม ปลาตะเพียนนี่ก็เพียนทองงามดั่งทอง ไม่เหมือนน้องห่มตาทองอ่ะ มองเห็นปลาตะเพียนแล้วก็นึกถึงผ้าสบายผ้าห่มที่น้องห่มนะคะกระแหกระแหก็คือปลากระแห กระแหแหห่างชายดังสายสวัสด คลาคลาสมอ่ะคลาจากสม ก็เหมือนกับพี่มองปลากระแหก็ไม่นึกถึงว่าเหมือนพี่ห่างจากน้องนั่น กวีจะคิดอะไรก็เป็น เห็นอะไรก็คิดไปถึงผู้หญิงที่ตัวเอง รัก และไม่มาด้วยนะ น้ำเงินคือเงินยวงอ่ะก็ ปลาอะไรคะ ปลาเงินยวงหรือปลาน้ำเงินน้ำเงินคือเงินยวงขาวพรายช่วงสีสำอาง เอ่อมีชื่อปลาปลาเงินยวงด้วยนะไม่เทียบเปรียบโฉมนางงาม เรืองเรื่อเนื้อสองสีก็คือ ปลาปลาเงินยวงนะหรือเรียกอย่างว่าปลาน้ำเงินชาวบ้านมั้ง ก็บอกว่ามีสีเนี่ย สีงามแต่ก็ยังสู้น้องไม่ได้ น้องผิวสวยกว่า อ้าวแก้มช้ำปลาแก้มช้ำค่ะ แก้มช้ำช้ำใครต้องอันแก้มน้องช้ำเพราะชมก็บอกว่า แก้มปลาแก้มช้ำเนี่ยทำไมนะใครช่างเรียก เรียกชื่อปลานะ หรือ มีใครตอนนี้กำลังทำให้แก้มของน้องของพี่ช้ำหรือเปล่านะ หรือว่าใครมาชมน้องจนกระทั่งน้องเหนียมอายจนกระทั่งแก้มน้องช้ำ เหมือนกับแก้มแดงเหมือนกับแก้มช้ำช้ำเนี่ย ปลาทุกทุกกอไก่ตัวเดียวนะคะชื่อของปลาอีกนะคะ เห็นปลาตัวนี้แล้วก็นึกถึงพี่พี่กำลังมีความทุกข์ ทุกข์เพราะว่าพี่จากนางที่เป็นที่รักเห็นไหมคะ เหมือนนิราศไหม ชมดวงพวงนางแย้มอ่ะชมปลาเสร็จแล้วก็ ในป่านะตอนนี้ก็คือสมัยก่อนเนี้ยมีดอกไม้เป็นป่าเป็นป่าป่าที่มียังมีพืชพันธุ์สมสวยอุดมสมบูรณ์อยู่เขียวขจีอยู่นะ ก็พอชมปลาเสร็จก็ชมดอกไม้ ในระหว่างทางที่แล่นเรือไปนะ ชมดวงพวงนางแย้มก็คือนางแย้มต้นนางแย้มนะ บานชะแลมแย้มเกสร คิดความยามบังออนแย้มโอดยิ้มพริ้มพรายงาม เห็นต้นนางแย้ม นางแย้มนี่เป็นดอกเป็นดอกพุ่มสีขาวค่ะหอมกลิ่นหอมมาก ก็เห็นต้นนางแย้มก็คิดถึงน้องที่ยิ้ม เวลาน้องยิ้มนี่งามเหลือเกิน อืม เรือชายชมมิ่งไม้มีพันอ่ะตอนนี้ก็เป็นโครง ริมท่าสาครคันกลิ่นเกลี้ยง เพชรดอกออกแกมกันชูช่อ หอมหื่นรื่นรสเพียง กลิ่นเนื้อนวลนาง อันนี้เขาบอกว่ามีลักษณะการสัมผัสพยัญชนะก็คือสัมผัสอักษร สัมผัสอักษรอย่างนี้ไงคะนักเรียน ชายกับชมนะ ออกเสียงชอชอ มิ่งกับไม้นะ อันนี้สัมผัสอักษรนะคะ หรือเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะ อืม คำว่าอะไรอ่ะคำว่าแกมกับคำว่ากัน คำว่าชูกับคำว่าช่ออ่ะครูข้ามตรงนี้ไป คำว่ากลิ่นกับเกลี้ยงเนี่ยสัมผัสอักษรเยอะนะ อันนี้ก็เหมือนกันหอมหื่น หอมหื่นนะคะ สัมผัสอักษร เนื้อนวลนางเนี่ยค่ะ สัมผัสอักษร หรือสัมผัสพยัญชนะ อันนี้สัมผัสข้ามวรรค สัมผัสข้ามวรรค
ว่าที่ติดออกมาครับ
ครับ จิตเพิ่งเข้ามาเหรอลูก เข้ามานานยัง
อ๋อ ครับ
โอ้ย ครับนี่คืออะไรอ๋อเข้ามานานแล้วเนาะ ครูจะได้ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องส่ง วันนี้ครูไม่ต้องส่งนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีงานให้ด้วย วันนี้เพียงแต่นำเรื่องก่อน วันไหนที่มีงานให้ครูก็จะส่ง ส่งคลิปไปให้เราทวนด้วยว่าครูสั่งงานอะไร แต่วันนี้ไม่มีงาน วันนี้อธิบายไปต้นเรื่องก่อนอต่อไปก็เป็นสัมผัสข้ามวรรค ได้เรียนโครงสี่นะคะ โครงสี่ อันนี้สัมผัสข้ามวรรคในลักษณะที่เป็นอักษรนะ แต่ถ้าในกรณี สัมผัสตามบังคับนะคะ บังคับนะ สัมผัสแบบโครงนะ คำว่ากันจะต้องสัมผัสกับคำว่าจันนะคะ แล้วจันก็ไปสัมผัสกับคำว่าพันนะ แล้วก็สัมผัสที่บังคับอีกก็คือคำว่าหน้ากับคำว่าช้า ต้องให้ครูใช้ตัวอักษรไหมอ่ะ อันนี้ครูจะพูดถึง สัมผัส สัมผัสที่ บังคับนะคะคำนี้นะ สัมผัสบังคับของโครงสี่นะลูก เดี๋ยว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  อืม ตรงนี้ แล้วก็สัมผัสบังคับนะที่ครูเขียนสัมผัสบังคับ บังคับของโครงสี่นะคะ อันนี้ แต่ในในตอนนี้เขาบอกสัมผัสข้ามคำว่าสัมผัสข้ามของเขาก็คือ เมื่อกี้เราพูดถึงสัมผัสอักษรใช่ไหมคะ นี่ไงสัมผัสอักษรยังข้ามกันอยู่ อันนี้ค่ะ จันกระแจ่ม พัวพันกระพิษ ช้ากระชวดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้บังคับนะ ที่บังคับเมื่อกี้ที่ครูพูดไป ถัดไปค่ะ เรามาวิเคราะห์นะเออภาษาที่เขาใช้ที่ท่านใช้นะบอกว่า เลือกสรรถ้อยคำใช้ได้อย่างเข้าใจง่าย ชัดเจนเข้าถึงอารมณ์คนอ่าน แล้วก็ มีอารมณ์เคลิบเคลิ้มไปด้วยนะอันนี้ ยามสองคล้อง ยามย่ำ คือ หนึ่งชั่วเวลาเนี่ยเขานับสามชั่วโมง ยามสองนี่คือประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืน ทุกคืนค่ำย่ำอกเอง เสียงปี่มี่ปี่มี่นะ เขาไม่ได้พิมพ์ผิดนะ ครวญเครงเหมือนเรียมคร่ำร่ำครวญนาน ก็ เสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงปี่ก็ เหมือนพี่กำลัง คิดถึงนาง อ่าตอนนี้ก็ ถ้านักเรียน อยู่ตรงหน้าครูครูจะให้ท่องบทนี้เนี่ยรอนรอนสุริยะโออัสดงอันเนี้ย เป็นบทอาขยานท่องจำถ้าเด็กสมัยก่อนเป็นนักเรียนเนี่ยคุณครูจะบอกให้ท่องจำบทอาขยานแล้วก็ให้คะแนน ก็ใช้ถ้อยคำเกิดอารมณ์นะคะผู้แต่งเนี่ยสามารถสื่ออารมณ์ให้ผู้ผู้ฟังหรือผู้อ่านได้รับรู้ได้เช่น รอนรอนสุริยะโออัสดงอัสดงแปลว่าพระอาทิตย์ตก เรื่อยๆใช่ไหมใช้คำเขาเรียกว่าใช้คำซ้ำนะคะเนี่ยรอนรอนเรื่อยๆรอนรอน เรื่อยๆเนี่ยใช้คำซ้ำนะไพเราะมากเลย เรื่อยๆรับเมลงเมรุลงเมนก็คือเขานะภูเขานะพระอาทิตย์มันตกอัสดงพระอาทิตย์ตกไปหลังเขาไงคะก็มืดแล้ว รอนรอนจิตจำนงนุชพี่เพียงนาหัวใจพี่คิดถึงน้องสุดที่รัก เรื่อยๆเรียมคอยแก้วครับคล้ายเรียมเหลียว พี่ก็มองมองน้องเหมือนได้ยินเสียงน้องเรียกหันไปนะครับคล้ายเรียมเหลียวพี่ก็หันไปดูว่าใช่เสียงน้องหรือเปล่านะ อ่ะต่อไป บทวิเคราะห์เรื่องการใช้ถ้อยคำเหมือนกันนะคะสามารถใช้ถ้อยคำได้อย่างหลากหลายเช่น คำที่แสดงถึงพลังกำลังวิ่งกำลังเพ่นผลโจรทะยานอยู่เช่นเช่นว่า เรือสิงห์วิ่งเพ่นโผน โจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟอง ดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวท่องล่องตามกันนะ เพ่นโผนเรานึกภาพเลยว่าสิงห์สิงห์ก็คือสิงโตเนี่ยกำลังวิ่งทะยานไปข้างหน้านะ แล้วคลื่นฝืนฝ่าฟองก็คือคลื่นน้ำเนี่ยมันทำไมคะกำลังแบบกระชอกเป็นคลื่นใหญ่ๆเห็นไหมคะใช้ภาษาได้เยี่ยมมาก ต่อไปวรรคทองก็คือ เอ่อวรรคที่เราจะเอามาท่องบทอาขยาน เป็น บทที่มีความไพเราะแล้วก็ ใช้เป็นบทแบบชอบ ให้ให้กำหนดว่าเอาท่องบทนี้นะอาขยานบทนี้นะเราเรียกวรรคทอง วรรคทองแห่งวรรณคดี พิษพันปลาไหว้เขาคิดถึงเจ้าเศร้าอารมณ์เป็นอะไรคะกาบหรือโครง กาบยานีสิบเอ็ด มัตสยาปลายังรู้ชม สมสาใจไม่พามา นวลจันทร์เป็นนวลจริงเจ้างามพริ้งยิ่งนวลปลา คางเบือนคางเบือนก็ชื่อปลาค่ะปลาคางเบือน เออคางมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะตรงปากมันจะ หุบหุบยังไงหุบหุบนิดหน่อยอ่ะครูก็พูดไม่ถูก นักเรียนอยากดูปลาในวรรณคดีเรื่อง กาพย์เห่เรือเนี่ยเปิดดูได้เลยมีเยอะมากเลย พูดถึงในหนังสือก็มีนะคะ คางเบือนเบือนหน้ามาไม่งามเท่าเจ้าเบือนชาย คือมองปลาคางเบือนแล้วเนี่ย มันไม่สวยเหมือนน้องเบือนหนีหน้าพี่หมายถึงว่าน้องเนี่ย งอนพี่นั่นแหละงอนพี่แล้วก็ทำหน้าเชิดคางมันก็จะ ไปอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า คางเบือนเนี่ยสู้ ใบหน้าน้องที่กำลังงอนพี่ไม่ได้นะแบบเชิดหน้าอย่างเงี้ย เพียนทองงามดั่งทองไม่เหมือนน้องห่มตาทองอ่ะ ปลาตะเพียนงามใช่ไหม เอ่อเกล็ดของปลาตะเพียนเนี่ยงามเหมือนทองเลยก็สู้ผ้าห่มของน้องไม่ได้ห่มห่มตาทองก็คือห่มสบายแล้วก็ห่มทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ กระแหแห่ห่างชายดั่งสายสวัสดคลาดจากสม ปลากระแห เห็นปลากระแหแล้วอืมนึกถึงเราต้องจากคนรักมานะ อืมอันนี้วักทองอีกเป็นดอกไม้ ชมดวงพวงนางแย้มบานชะแล่ม แย้มเกสรนะคะคิดความยามบางอ่อนแย้มโอดยิ้มพริ้มพรายงาม จำปาหนาแน่นเนือง อ่าหนาแน่นเนื่อง คลี่กลีบเหลืองเรืองอาราม จำปานักเรียนจำปา นักเรียนอาจจะไม่ไม่คุ้นนักเรียนนึกถึงจำปีลักษณะดอกคล้ายกันแต่ดอกจำปาจะสีออกสีส้มค่ะ แล้วกลีบจะใหญ่กว่า แต่ลักษณะลำต้นคือเป็นตระกูลจำปาจำปีเนี่ยตระกูลเดียวกันนะ เขาเอามาร้อยพวงมาลัยเป็นอุบะก็ได้แต่ มันน้อยจำปีจะเยอะกว่า คิดคะนึงถึงนงราม ผิวเหลืองกว่าจำปาทองโอ้โหเดี๋ยวนี้ถ้าผิวเหลืองคนผิวเหลืองมากๆก็เป็นดีซ่านนะขาดเลือด แต่นี้ก็ชมความงามแต่เหลืองนะที่นี่คือสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงจะทาขมิ้น ถ้านักเรียนดูในเรื่องบุพเพสันนิวาสอะไรเนี่ยเวลาอาบน้ำให้แล้วก็จะทาขมิ้นผู้หญิงนะ ให้สีผิวสวยๆเงี้ยประยงก็ชื่อดอกไม้อะประยง ทรงพวงห้อย ระยะย้อยห้อยพวงกรองแสดงว่าต้นประโยคเนี่ยดอกมันจะมีลักษณะห้อยๆเหมือนอุบาทนวลละอองเจ้าแขวนไว้ให้เรียมชม มองดอกประโยคนี้เหมือนกับดอกไม้ ที่สุดที่รักของพี่ ร้อยร้อยเอาไว้เป็นอุบาทให้พี่ได้ชม อันนี้ไพเราะอีกแล้วค่ะเรื่อยๆมาร้อนๆที่พากรแปลว่าพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ก็ตกสนธยาก็เวลามืดค่ำก็ใกล้เข้ามาแล้วคิดถึงหน้าเจ้าตราตูก็คือคิดถึงหน้าหญิง ผู้หญิงที่เรารักนะเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่นักเรียนคุ้นไหมเนี่ย บทนี้คุ้นมากๆเลยนะ ครูก็จะมาสอน ว่าเป็นเป็นบทที่ใช้คำซ้ำคำซ้ำได้อย่างไพเราะเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวได้นะ ก็เห็นนกกลับแล้วใช่ไหมคะนกบินกลับรัง ก็อาจจะเห็นตัวหนึ่งมันบินช้ากว่าเพื่อน เหมือนพี่เลยอยู่คนเดียว คือแม้จะไปกันเป็นกลุ่มคณะแต่ว่าก็ยังว้าเหวเพราะว่าหญิงที่รักไม่ได้ไปด้วยนะ ต่อไปทางด้านทางด้านสังคมและวัฒนธรรมเราจะเห็นว่าการคมนาคมทางน้ำก็ต้องเดินทางด้วยเรือนะคะ